สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ช่องแอดทอนนะครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเลขเด่นล่างคู่คี่นะครับ สูตรนี้เดินประมาณนะ20 กว่างวด นะครับ สูตรเนี้ย เด่นล่างคู่คี่เนี่ยในแต่ละงวดก็จะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่แต่มันสูตรค่อนข้างจะเยอะก็คือสูตรเนี่ย3ตัวมา1ถึง2ตัวนั่นเองนะครับสำหรับสูตรนี้แต่มาแน่นอนนะตามสูตรนี้เดิน 23 24 งวดนะครับผมเข้าโปรแกรมรันดูนะครับแต่ผมย้อนให้ดูแค่6งวดเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับในคลิปนี้ นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสำหรับสูตรนี้แต่ผมใช้จริงในงวดนี้นะครับ แล้วก็มา ดูสูตรครบ3ตัวบน สูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมาด้วยงวดที่ผ่านมานี้นะฮะหลุดลงล่างนะสมาชิกนะ บนนี้มาแต่เลข0 แต่5ตัวนี้มัน ไม่ครบ3ตัวบนฮะแต่ไปดันไปครบ2ตัวล่างนะฮะเดี๋ยวมาทำต่อให้นะฮะสูตรอันนี้เป็นสูตร3ตัวบนสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะครับก็จะมีทั้งหมด2สูตรบนล่างเลยนะครับคลิปนี้นะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอน นะครับนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ <coughs> เอามาฟังคำเตือนทางช่องคำเตือนนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็ กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วย นะครับอ่ะ มาเริ่มคำนวณกันนะฮะเด่นล่างคู่คี่สูตรใหม่แต่ใช้จริงนะครับ มันไปชนกับอีกหลายสูตรนะครับไปชนกับอีกหลายสูตรเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสรุป2ตัวบน3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างให้ประจำช่องแอดทอนนักคำนวณพรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะสมาชิกนะใครที่รอชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับสูตรนี้ผมก็จะนำไปใช้จริงในเด่นล่างด้วยนะครับเอาทีนี้มาดูฮะงวดแรกสูตรได้802ได้เลขคู่ฮะ พวกเรา90 <coughs> ครับ0นะ มาที่หลักหน่วยล่างถูก เป็นงวดที่1นี่ได้เลขคู่ ได้เลขคี่ ได้เลขคี่ คู่ คู่ อันนี้ก็ได้เลข คี่ ทำไม13132วะ มันต้อง135ที <laughs> เขียนผิดตัวเทีย135อันนี้เลข5นะอาชีพนะ135เขียนเลข2ได้ไง เพิ่มไปอย่างละ2แต้ม <laughs> เอางวดที่2ฮะสูตรได้เลขคี่ฮะได้357ครับพอดอก79นะครับ วันนี้7มาที่หลัก10ล่าง มาได้ทุกหลักนะเลข3ตัวนี้แต่มาตามสูตรนี้ไม่น่าจะพลาดทั้งงวดที่จะถึงนี้ <coughs> นะครับ3ตัวงวดที่3มาสูตรได้913ได้เลขคี่มาดอก17นะ1ครับมาที่หลัก หน่วยล่างไอ้10ล่างถูกเป็นงวดที่3งวดที่4ฮะสูตรได้เลขคู่ฮะได้246พอดอก60 6ฮะ มาที่หลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่4ถูกเป็นงวดที่4เอาไปตรงงวดที่5ฮะงวดที่5นะสูตรได้802ได้เลขคู่ฮะพอดอก42นะ2มาที่หลักหน่วยล่าง2มาที่หลักหน่วยล่างถูกฮะ <coughs> เลข3ตัวนี้มาได้ทุกหลักนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนะครับ สูตรได้135ได้เลขคี่ฮะงวดที่ผ่านมานะ135พอดอก31งวดที่ผ่านมานี่มาครบ2ตัวล่างเลยที่1331เนี่ยนะ ถูกฮะ <coughs> งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน <coughs> นี่ครับวิธีคิดวิธีทำนะใครชื่นชอบแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับวิธีทำ นำหลักแสนเนี่ย บวกกัน11ครั้งเลยนะฮะสมาชิกนะนำหลักแสนเนี่ยบวกกัน11ครั้งเนี่ยผมเขียนบวก11ครั้งอันนี้ก็เลขคงที่นะ11ครั้งนี้ นำหลักแสนบวกกัน11ครั้งมาบวกหลักร้อยบน1ครั้ง บวก หน่วยบน1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้งบวกร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งนะบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่นะฮะ เอาบวกกันดูฮะ5บวก5ลงท้ายด้วยเลข0 0บวก4นะครับไม่ใช่โทษทีฮะ <laughs> 5บวกกัน11ครั้งนี่ลงท้ายด้วยเลข5นะครับอันเนี้ยเอาเลข5บวกกัน11ครั้งลงท้ายเลข5 5บวก5ลงท้ายเลข0 0บวก4นะครับก็ลงท้ายเลข4 4บวก1ได้เลข5 5บวก1ได้เลข6 6บวก4ได้เลข0 0บวก4ได้เลข4 4บวก7ลงท้ายเลข1 1บวก4ลงท้ายเลข5 5บวก4ลงท้ายเลข9ครับ9บวก3คงที่นะครับลงท้ายด้วยเลข2ครับตำแหน่งแรก2บวกเพิ่มไป2ได้เลข4 4บวกเพิ่มไป2ได้เลข6ได้เลขคู่ฮะงวดนี้ได้2 4 6 2 4 6เนี่ย <coughs> มา1ตัวแน่ๆฮะสมาชิกนะมา1ตัวถึง2ตัว มันไปเด่นวิ่งล่างผมที่2กับ4ที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะฮะหลัก10ล่างที่ผมลงให้ก็คือติด2กับ6นะครับติด2กับ6นะไม่ใช่2กับ4ติด2กับ6นะครับ10ล่างผมงวดนี้แล้วก็วิ่ง2กับ6ได้เลยนะฮะล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปสรุปเอาสูตรนี้ไปสรุปให้วิ่งไปเลยนะครับ ได้2 4 6นะครับตรงนี้ได้เลขคู่นะครับ จากวันที่1/7/67รอลุ้นกันผมเน้นไปที่ ตัวนี้เลข2กับเลข6นะครับเน้นไปที่เลข2กับเลข6กันไว้นิดหนึ่งก็คือเลข4นะฮะแต่ผมเน้น2กับ6ไว้ที่หลัก10ล่างงวดที่จะถึงนี้นะครับเอาไปดูไฮไลท์ในคลิปนี้ สูตรครบ3ตัวบนต่อจากงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาสูตรได้0ได้1ได้3ได้6ได้7ผมเน้นไปที่1ได้ที่1ที่6ที่7นี่แหละที่ติ๊กไว้เนี่ยนะ ผลออกบน นะครับ5 0 4นะครับล่าง3 1 <laughs> งวดนี้หลุดนะครับ หลุดไปเข้าล่างนะสมาชิกนะหลุดไปเข้าล่าง นะผิดนั่นแหละ <laughs> หลุด นี่ฮะ มันดันลงไปล่างนะ13ครบล่างเลยจากครบบนครบล่างบนเข้าแต่เลข0นะครับเข้าแต่เลข0ในเลขบนนะครับ อันนี้ผม มาทำให้ดูว่านะครับมีสมาชิกขอมานะครับ จากบนลงล่างนะครับทีนี้งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะนี่ฮะวิธีทำอันนี้ของงวดที่ผ่านนี่วิธีทำนะครับ วิธีทำนำหลักแสน1ครั้ง ฮะบวก10บน1ครั้ง บวก10ล่างอีก2ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก100 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก2ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่นะครับเอาบวกกันดู5บวก0ลงท้ายเลข5 5บวก3ลงท้ายเลข6 6 เฮ้ย5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก3ลงท้ายเลข1 1บวก2ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก0ก็ได้5บวก0ก็ได้5 5บวก1ลงท้ายเลข6 6บวก6ลงท้ายเลข2 2บวก2ลงท้ายเลข4 4บวก1คงที่4บวก1คงที่ ลงท้ายเลข5ตำแหน่งแรก5บวกเพิ่มเป็น1แต้มได้เลข6ครับ6บวกเพิ่มไป2แต้มได้เลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป3แต้ม ได้เลข1ฮะ1บวกเพิ่มไป1แต้มได้เลข2งวดนี้ ได้5 6 8 1 2มาครบบนหรือจะลงล่างอีกพิจารณาอันนี้ติดล่างด้วยนะครับ6กับ2เนี่ยหรือมันจะมาล่างอีก <laughs> เอาพิจารณาเอานะสมาชิก งวดนี้ได้5 6 8 1 2ครับ5 6 8 1 2นะ ครบ3ตัวบนนะครับบนก็มีฮะติดที่1กับ2ที่6กับ8นะครับ ติดทั้งบนทั้งล่างเลย นะครับระหว่าง เนี่ย เลข6กับเลข2เนี่ยมันติดบนล่างเลยนะฮะสมาชิกนะพิจารณาเอาก็แล้วกันลงให้งวดประจำที่1/7/67 2งวดแล้วนะครับที่ลงจริง ฝากพิจารณาด้วยนะครับเฮงเฮงปังปังทุกท่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ